เห็น
สวัสดีครับพ่อหล่อสวัสดีคร
สวัสดีครับ สัวัสดีครับผม
บสวัสดีครับสวัสดีแบงค์ร้อยลำเพลิน Official นะครับผม
มาแสดงความดีใจกับนางเอกทางศรีสะเกษหมานหมานมื้อนี้
มื้อนี้ผู้ใดเอาหยังมาให้นะ
หลายแนว
ไฟเบอร์ คุณแม่ฝากไฟเบอร์มาให้ค่ะ
เอาไฟเบอร์นี่คือหยัง
ไฟเบอร์นี่คือเป็นเผาผลาญเป็นคอลลาเจน
เป็นคอลลาเจน
อ๋อเป็นคอลลาเจล
ย่างหลบมาดูเสาบังเสากันซีนวะเงาเสาบัง
เออ
เงาเสาบ้างหนูได้อยู่บ่
โอ้คนสิเกิดก็เลยบ่ได้เกิด เงาเสาบังนานาแลเอ็นเอ็นอยู่
ไฟเบอร์มาให้แล้วปั๊บไปก่อนไฟเบอร์
ไฟเบอร์เอาให้กินได้กับบ่จอย
ไฟเบอร์ แม่กินได้กับบ่จอยว่าหนู
แม่นี้ก็น้องกำลังสี
แล้วเอามาให้หนูเห็นหยังสั่ง
กินไฟเบอร์มื้อละซองแต่กินโค้กมื้อละ3ลัง
เออเออ เจริญ
ให้กินแหน่
ผู้อื่นเขากินเขามื้อละ3คาบเขานี่กินเขามื้อละ8คาบผมตัว
เออ
วีเขาเศร้ากินเขาแล้วเด้เขากินโค้กแทน
ฉากละมีจากฉากพอ10 ฉากต่อคืน
กินโคกแทน แมน
นี่สลับฉากก็กิน10คาบต่อคืน
อู้
ไม่เหลือคาบเดียวแล้ว
ฉาก
เหลือ
แต่ว่าน้ำโค้ก
เว้น
คาบเดียวเตยล่า
กินตลอดเวลา
อ๋อเมื่อกี้กินเว้นฉากบ่
เอ้ย
ไม่ เขากินเขาเท่าเดียวแล้วเสมอ
กินน้ำโค้กแทนน้ำเปล่า
ไม่ยนุ่ยจะประกล้ารับ
เอากินโคก ก็เดี๋ยวนี้กินโคกแทนน้ำเปล่า
ไม่ยนุ่ยจะประกล้านอนเนาะ
แมนค่ะ
ไปยังแล้วจังหวะนอน
เรานอนเผาทั้งเขา
โอ้
ไปโจกดูโพด
เศร้าโจกแล้วไม่โจกแล้ว
เออ บ่โจกตัวเนาะเพิ่นเอามาไว้แต่เวียงแต่เว้นพี่
อ่า
สมัยนี้โจกแต่ตาพ่อ
<laughs>
เอานั่น
นี่มื้อนี้ดาราสองคนใหม่นะครับพ่อรอด
ครับผมแต่ละสองโอ้มันหลอด
อำมาตย์รอด
โอ้โหวันนี้ มาลัยแสนพระเอกแบงค์ร้อย
มัน
ผู้ใดว่า
เอาพ่วงบักใหญ่นึงเนาะ
เอ
เออ้
ยมันก็ใหญ่แต่พ่วงหั่นล่ะ
อีหยังคือยิกออก
ไปยืมเขามาครอง
เอาบ่อย่ามาบอกคืออะไรพอ
ขี้เหนียวยัง
<laughs> ไปยืมเขามาครองครับพ่อ
เขาเอินว่าแรงสนับสนุน
อ๋อขอบคุณหลายๆครับ
แรง สนับสนุนทำดีได้ดีเพิ่นยังว่า
แม่นบ่ครับพ่อโอ้ยอ่อนซ่อน
คิดดีทำดีสิ่งดีๆก็ตามมา
อ่อนซ่อนผู้ประกาศซื้อแบงค์ร้อย
บ่ได้ประกาศซ้ำ บ่ได้
ตะกี้ก็ว่าต้นน้ำตะกี้ก็ว่าเปียกนี่ล่ะผู้นี้ล่ะพี่น้อง
แบงค์ร้อยชัย
ผู้นี้ล่ะประกาศซื้อข่อยผิดตั้งแต่ต้นฤดูกาลนั่นน่ะ
กลัวแล้วสิแบบว่า
ส่วนเราสิจำข่อยได้
ตัวที่จำได้
บ่สิชื่อได้เนาะ
บัดสิมาจำได้ตอนไหนฮู้บ่แม่แบ่งกลับมาจากหาหมอ เอ้าบักหามึงหายไปโดนแท้ว่าซั่น
จำได้เลยบัดนี้
เอา จำได้เลยบัดนี้หลังจากนั้น
บ่ผิดจักเทื่อ
แล้วก็เลยแล้วคือเราข่อยเครียดแม่ แล้วก็ว่าแบ่งเครียดว่าอันประกาศซื้อแบ่งผิดว่ามันคือหายไปโดนแท้แล้ว
คนจังสิว่าสิเครียดเป็นเครียดบ่เป็นดอกว่ามีผู้งอ
แม่นอยู่ดอก
เครียดแล้วเนาะเขาประกาศปั๊บก็เศร้าร้องเลยเนาะประกาศ
ผู้หายโพด
แม่น
ซื้อปูนก็เศร้าร้อง
เกือบเป็นเศร้าร้องเพลงยังว่าอีพอแล้วบ่ประกาศซื้อข่อย
เออ ชื่อได้แล้วบัดนี้
ขนาดไปหลอกร้านสาวเจ้าภาพยังบ่สู่พระเอกเปียกเนาะ
อีเวอร์ชันที่ม่วนที่สุดในสาวน้อย
ฮะ เฮ้ย
ต้นฉบับ
เมื่อสันได้หูบ่ไปทำ
เวอร์ชันที่ดีที่สุด
สุด
เออจั่งใด
สัญญาอยู่สารคาม
ๆเฮ้ยมื้อ
แล้วต่อจังไหนเอา
อื่น
ก็จั่งใด
วัดโตเด้อ
เขาเอาไปทำสัญญาอยู่โกสุมพี
มื้ออื่นวัดโตเด้อพระเอก มื้ออื่นวัดโตวัดโตมื้อ
วัดโตเอิ้น
แล้ว
อื่น
วัดโต
มันก็สิไปลงอีกที่เอา
ได้ครับ
วัดโตวัดโต นี่พระเอกใหม่
ไป พระเอกใหม่ เทิงเฒ่าเทิงบ่สดใส
<laughs> ขุนแผน พระเอกเรื่องขุนแผน
นางเอกบวัดตัวไม่บริสุทธิ์ใส่จะเปลี่ยนนะ
มันต้องวัดใหม่อยู่ติ
หยุด
เราก็แค่เพิ่มขึ้น
หยุด พี่แบงค์
ใส่เปลี่ยนเป็น
พี่แบงค์ว่าอีหยังมันสิขึ้นเดี๋ยวไว้ก็นี่
น้อยขึ้นแล้วใหญ่ลง น้อยขึ้นแล้วใหญ่ลงขึ้นว่า
คิดเอาว่าหนูลงจากห้องมาเป็นบ่
น่าจะตึงขึ้นนิดนึง
หนูลงจากห้องมาหนูอาบน้ำมาหนูมาสั่งก็สั่ง
<laughs> อ
66ไปนั่งกินข้าวปุ๊บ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 กินข้าวแล้วมาสั่ง 66.7
บ่แม่น160
ไปกินไอติมอีกอันหนึ่งลงมาสั่ง67พอดีเป๊ะ
อ๋อโอเค น่าแสดงความยินดีด้วยนะครับ เข้าสู่เลข6อย่างเป็นทางการ อีก3ขีดฮอดเลข7เจอกันเลย เจอกันที่70บ่เกินมื้ออื่นดอกคิดว่า
เลิก เราเลิกคุยกัน
แม่นบ่แม่
ยังเครียดเครียดว่าเจ้าของเครียดว่าเจ้าของอ้วนเอาไปฝันมามีคนว่าให้หนูว่าหนูอ้วน
แม่คือมีความคิดเห็นว่าจั่งใด โอ๊ยก็บ่ต้องฝันดอกเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องจริงอยู่แล้ว
เอา
เขาเว้าอยู่ซุมื้อเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา
หนูนอนแหม หนูนอนแหมหนูฝันว่าคนว่าหนูอ้วนหลายหนูนั่งไห้
ไปกอดแม่ว่ามีแต่คนว่าหนูอ้วนไปกอดแม่หายว่าฝันว่า
เออออนซอน นั่งไห้ตื่นขึ้นมาบ่ได้เฮ็ดหยังเดะซาวหาน้ำโค้กคือเก่า
มาคือว่าเจ้าของว่าอ้วนนะ
ตื่นขึ้นมาก็ซาวหาน้ำโค้กคือเก่า
รีบกินแต่สั่ง
ปานนั้นอ้างแต่ว่าเก็บไปฝัน
ตื่นมาแม่เห็นว่าโอ้มีการกินยาเกิดขึ้นแล้วตัวนี้
เปียกสิเว้าหยัง มันต้องมีแนวกัดแน่นอนล่ะงวกหน้างวกหลังอยู่นี่
บ่
เอาบ่ได้แต่บอกยังพ่อ
<laughs> หาช่องว่างอยู่
เอาบ่ได้มันจะถึงแม่ด่ามันนี่ เออจะถึง
เป็นหยังคือสิโอ๊ย แต่แม่ก็ยังเปลี่ยนไป แต่กี้ก็ไซซ์ M เหมือนกันนั่นแหละแม่นั่นน่ะ
เอส
แน่
เพิ่นหา14กิโลเด้เพิ่นสั่งเจ้า
ทุกวันนี้เหรอ
สามกว่ากินเขาแล้วหาที่สี่
ปีหน้าคอหดแล้วพี่น้อง
กิโลเดียว แม่เศร้ารถแล้วได้แม่เฒ่าละแม่ไปเบิ่งรถแม่ก็งาม
คุณผู้หุ่นดีกว่าหมู่
โอ๊ยผู้ใดว่าเฒ่าจักเที่ยเบิ่งหน้า
ตายแล้วแม่
หน้านวลตึงว่าซั่นสิมาเฒ่าอยู่ไสโครงการนาเค็ง
คนงาม
โอ้ย
เอ้
หยุดมีแต่คนขายแม่ซุ่มนี่บ่ฮัก
ย
เออ
แม่ถอยไปเลย
ซุ่มนี้เขายังสีดอยู
อีหลี
บ่
่
แม่แม่หนู
เขา
ได้ว่าให้จักเที่ยเขาว่างามแม่มีแม่งามเขาก็ต้องภูมิใจแหล้วเนาะ
งามตั้งแต่โก๊กแต่เข่า แม่หนูงามแต่โก๊กแต่เข่าบังได้ผมโต
อีมา
เนี่ย
เดี๋ยวมันอาจจะมือนกัดแม่มันใส่เขาให้เอาเป็นจุดเด่นเลย
เนี่ย <laughs>
เอาป้ายผมมานะ
พี่แบงก์ก็ดูสิ
มี
มาต้องมารวมน้ำขาวเลยนี่ผ้าบานนี่
ผมบ่มีตก
แน่ๆ
ผมบ่มีตกเห็นบ่
ฮะ
ๆๆแน่ๆพู้นๆท่วงท่วงอีกแล้ว มันหาแต่แนวท่วง
ฮะ บ่ยังเกาะ
มาเยี่ย
เย็นจังไดบอกสมธรรมดาบ่บอกสมแซ่เย็น บ่บอกสมเมืองหนาวบ่สมเมืองร้อนนี่นี่นี่
ส้มธรรมดา ป๊าดเบอร์โทรเจ้าชู้2มื้อแล้วแสดงขอแสดงความยินดีกับเต้าแฝดนะครับที่ได้เต้ยลาเบอร์โทรเจ้าชู้ นะครับผม
เกิดกับซิว่าใด
ฐานะจนไอ้โดนเหยียดหยามมาก่อน
รอมาตลอด 5เดือน
แม่ว่าเสียงหนูสั่นบ่
เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้วเขาบ่กิน
สิเห็นขาอ่อน
ผู้สาว
บ่อยาก
รอมาตลอด5เดือนครับผม
คน มันเมื่อยน้ำหยังเอาคันกินเขาวมันต้องมาเมื่อย กาแฟก็บ่ได้กิน บ่แม่น
มันเมื่อยนอน
เสียงฟาวไปแล้วเสียงฟาวแล้ว
มันเมื่อยนอนนอนอยู่เบิดมื้อเบิดคืน
นอนหลายก็คือกำลังกระเบิดเขาบ่กิน บ่เห็นบ่ซุ่มเขานอนอยู่มีแต่เขาตายทั้งนั้นแหละนอนอยู่
เมื่อคืนนี่มันเอาผ้าไปซักกับไอ้เอิงไอ้เอิงว่าอย่าฟ้าวซักมันสิหลับ
เออ กินน้ำบนว่าบ่ให้กิน
เข้ามาฮอดห้องปุ๊บหลับปางตาย
กินได้ถ้ากินเยอะก็กินกินน้อยๆ
ไอ้เอิงปลุกตอน 6โมงเช้าบ่มื้อเช้า ไอ้เอิงปลุกจักโมง <laughs> ตากผ้า6โมง
นะเขาฝึก
อิหยังเกาะ
แม่หนูเมื่อยแล้วหนูเครียดหนูนอนบ่ได้หนูคาแต่ฝัน
<chuckles>
ฝันมากกว่าแม่วันเป็นอย่าง ตอนหนูฝันมันไม่ได้คนมาหนูอ้วนหนูนั่งไห้ค่ะ
เออ
ผู้ใดไม่มา
อ่อนซอนสร้างบ่ฝันแบบนี้สัก3-4มื้อแหน่เนาะจั่งสิตรอมใจ สิได้จ่อยลง
บ่ตอมตัวแล้วไปกินข้าวหลายก็เก่าไป
แฮ่งซาวหาแต่ข้าวกับน้ำโค้กบัดนี้
แม่ว่าโหแม่การดื่มน้ำเกิดขึ้นแล้วตอนนี้แม่ไปแม่มึงแนวน้ำสองตัวนี้มีการดื่มน้ำโค้กเกิดขึ้นแล้วตอนนี้
<chuckles> มัน
ยังก็ขึ้นเนาะแม่
มื้อเช้านี่กินแล้วนะ
ไม่ถือว่าจะใส่อ่ะ
ว้ายคุณแผนกบริการเต็มตู้เย็น
เชื่อบ่ว่าห้องที่ว่ามีคนอยู่ แต่ว่าพอเฮาสิไปปุ๊บตู้เย็นมีหมดซุแนวชีวิตน้ำโค้กประมาณ10ขวดนี่ล่ะอยู่ในตู้เย็น
มีเบิดซุแนว มีเบิดซุแนวทั้งน้ำที่เทิงบ้านบ่เคยมีทั้งน้ำเขียวที่ห้องอาบน้ำก็มีแนวห้องอาบน้ำ
ถือมา
ออนซอนหายจังวะ
ต้องใช้น้ำเย็นในถังเพราะน้ำจากฝักบัวมันร้อน
ขอบพระคุณ
ออนซอนออนซอน
คุณรุงบุญมาและคุณป้าด้วย
มันก็ดีค่ะพี่
ขอบพระคุณ
นะคะ
แต่ว่าโอ้ยจะแม่น
คุณลุงบุญมาคุณป้าบุญมีนะครับผมที่
อันก็เป็นห่วงก็สิเทคแค่โพดก็สิ
เสามายังมันนั่งกินข้าวว่ามันคุณนาย
ที่ดูแล take care แม่ผม
บีบไปยังมือเหนียวเหนือจังเลยมือน่ะบีบไปจุกก็บัวสองรอบสัก
เห็นบ่พี่น้อง แม่ผมเลาได้ไปอาบน้ำเย็น
อีหยังน่ะลูกน่ะมันออกบ่
มันแตกแต่ตกมันแล้วตกมันแล้วแม่
พี่แบงค์แค่ว่าน้ำมันแตก
แม่
ตกมันตกมัน
แม่ไม่มาน้ำมันออกเลยนะ
นั่น
ตกมัน
ลืมแล้วแม่
ตกมันตกมันตกมัน
โยนลงกระเท้าเนาะนี่สวด
ขอบคุณคุณลุงบุญมานะครับผมที่ให้ทำให้แม่ผมได้อาบน้ำเย็นนะครับมื้อ
น้ำมันแตกปุ๊บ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 
ขอบคุณคุณลุงมาด้วยนะคะสำหรับที่พักที่นอนบ้าน
มึงพี่น้องอาบน้ำเย็นจนหน้าตึงเป๊ะเลยเบิ่งแหน่
แต่ว่า
อย่างดี
อาบน้ำเย็นมาจนหน้าตึงเป๊ะเบิ่งพี่น้องจนว่างามขึ้นว่าซั่น
สงสัยน้ำมันเย็นแห้งผมสด
ยิ้มแปลกๆนะแม่ทำไมยิ้มไม่สุดล่ะ
ผมซะ
ยิ้มสุดบ่ได้ เอาของการหาแข้ง
บ่ได้มัน
<laughs> ข้อยบอกแล้วว่าเจ้าอย่ามาเข้าโครงการกับข้อยกับอีเอฟ <laughs> อีเอฟ
เปียกขึ้นมา จังสิด่าคนบ่เศร้าสิลูกเปียก
อีเอฟมานั่งหัวเจ้าอยู่เบิดมื้อ
ไอ้เปียกก็เถอะเนาะแม่คือจังสิด่าคนอยู่บ่เศร้าระยะนี่ไผจะมางยางมาหนีเด้อซะเนาะแม่อารมณ์ดิบมาได้เขาก็สิคิดว่าแม่จะด่าบ่เนาะ
เออโครงการน่ะ
เปียกหัวก็ตาย
เป็นหยังคือแพนกล้องมาทางนี้บัดนี้ มันหาแนวท้วง
คุณโครงการหนาเค็งไปบอกพี่แบมเลย
มันเจ้าของโครงการอยู่นี่เดะนี่
ของโครงการเนี่ย
ผมก็อยากหนาเข่งคือกัน
โอ๊ยมันสิเข่ง
บ่ได้มักสิแข่งลูกนั่นมันแต่กระดูกเบิดแล้วน่ะ
มันสิเหลือแต่โฮกกระดูกแล้ว
กระดูกเลยแข่งยิ่งก็บ่เก่งอ่ะ
กิน
เดี๋ยว
ให้มันบวมขึ้นบ่ได้เหรอ
52แล้ว49แล้วตอนนี้47แล้วนี่
น้ำหนักอันทายมือเดียว
เออฉันว่าสิเอา นั่นมาแบ่งเธอกินลืม
ทายมือเดียวเกียบทาย
มันมาสองกระปุก
ป้าสวัสดีค่ะ
เวย์เพิ่มน้ำหนัก
ผมก็มียากินอยู่เด้พี่แบงค์
แถวอีกเยอะนั้นนะ
เออก็คือบ่กินอยากกินข้าวแซ่บ
มือมันอันนี้
ผมลืม
ทางบ้าน
พุ่นน่ะบ่เอามันสกปรกมือค่อยบี
มันบ่คือพ่อกินได้ครับ
เม็ดสีแดง
แต่ว่าเนาะเอา
มือสกปรกลูก
หุ่นใหญ่ขึ้นนี่ก็ดีเลยนมก็ใหญ่ขึ้นนำ ขัดจอยนี่นมก็น้อยลง
ใหญ่ขึ้นบ่ว่าดอก บัดนี้นมกับพุงนั่นบ่ได้ สามัคคีกันจักเที่ย
เสือเขาตัวไหนแขนกับแบบว่าตายก็แห้งห่วงเนาะอุ้ยเสือตัวนี้แม่
ก็คิดเบิ่งว่าหน้ารักแพงใหญ่ขึ้นน่ะ
แขนมาติดกันแทน
แม่คิดเบิ่งว่าหน้ารักแพงใหญ่ขึ้น นั่นอยู่ท้องนั่น
อันนี้ว่าขยายออกสิ
คือว่าอยู่เออหน้าน้องคือใหญ่ขึ้นวะ
พี่แบงค์ไม่เคยรักหนู
อ้าวเหรอ
ใช่
อุ๊ยย่างมาอั่นถือแก้วน้ำคาปูชิโน่ก็บ่ซื้อมาให้เราจักเม็ด
นี่โอ้ ให้
มาอีกแล้ว
อะไร
ผมร่อนหมด
<laughs>
ก็เลยว่าให้เฮา
คือมีย่อย
น้ำผมเนี่ยคักค่ะ
มี
ครบแล้วยังเดียวนี่สิไป
ครบแล้วครบแต่โดนแล้ว
เออไปเถอะ
ไปไหน
เพราะผมก็ปิด
รถมาแล้วเหรอ
แม่จะหล่นแล้ว
ป๊าดคือแตนบายแท้
โอ้ยมาตั้งแต่ ไป
เฮียเราว่าระวังหนูยิ้ม เราบ่รู้ว่าหนูก็มักเรายิ้มคือกัน
ต่อสู้เขาฟังหมู่บ้าน
แม่หูบ่บ่หนูฟังพี่คนที่เราเป็นเกย์หนูเลยบอกว่าเบิ่งดีๆเด้อแบบเขาเป็นเกย์หรือเป็นกระเทยหนูวัง
ต่อสู้เขาฟัง
เอาเก๋กับกระเทยก็อันเดียวกันนั่นล่ะ
เจ๊มันหัวว่าสั่นหมู่บ้าน
เอาละครับผมเอาไว้สำนีแล้วเพราะว่ามัน9 นาทีกว่าแล้วครับ
โอ้อ่อนซ้อนเนาะ
เดี๋ยว
เป็นตา
โทรศัพท์สีฮอน
เป็นตายากอีหลีจั่งว่า
เดี๋ยวเครื่อง
คิดยากมื้อนี้ฮอดกาย9นาทีคือเป็นตาคิดยากแท้
เอามันบอดี
อ่ะปิดคลิป เอานี่ๆๆๆเดี๋ยวๆๆอย่าเพิ่ง
ค่ะเอา
สามสองหนึ่ง
ปิดพร้อมกันเลย
กำลังสิเกิด
เอา
คนส้ม
ไฟเบอร์
เบ้าต่อไปแม่
ไฟเบอร์นะคะกินแล้วผอม
เอาเออปิดให้แหน่ เอาบอกเพิ่น
ค่ะก็ขอขอบพระคุณคุณแม่นะคะที่ฝากไฟเบอร์มาให้
คุณแม่หยังแบม
แม่จอย
เงินมาละ สำหรับคลิปนี้ก็
เจ้าของเป็นผู้คุยกับเพิ่นเอง ขอบคุณสำหรับไฟเบอร์นะครับผมจากแม่จอยนะครับที่ฝากมาให้น้องได้กินหวังว่าสิจ่อยลงนะครับผมคิดว่าสุดก็สิได้เอาเข้านะครับผมแล้วก็ขอบคุณคุณลุงบุญมานะครับที่มีแช่น้ำเย็นไว้ให้แม่ผมอาบนะครับผมแล้วก็ทำให้หน้าแม่ผมสดใสนะครับตึงขึ้นนะครับคำว่าเทิงเฒ่าเทิงบ่สดใสบ่เข้ากับแม่ผมนะครับอันนี้เทิงเฒ่าเทิงสดใสนะครับผม
ร่วมแก่งร่วมหัวกันมันหาคนเนาะ
<laughs> ขอบคุณนะครับผมบ๊ายบาย
แก้มดีใหญ่ก็ดัง